ค่ะ เช้านี้เราจะทำการเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ ใส่ไว้ในต้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดของเขา เราจะบีบเอามันเบอรี่นะคะที่อยู่ด้านในนะคะ จะมีเม็ดสีขาวนะคะ เราก็มาทำการวางไว้เลย ซึ่งอันนี้ก็จะมีมะพร้าวนะคะ มะพร้าว แต่ว่าไม่มีขุยค่ะ จะใช้อย่างเดียวก็ได้ แต่ว่าให้เป็น แบบเล็กๆนะคะ มะพร้าวแบบเล็กๆ มะพร้าวสับแบบเล็กนะคะ ได้ละเอียดยิ่งดี ละเอียดให้ให้มากที่สุดค่ะ อันนี้ก็จะวางไปเลย อันนี้จะวางในต้นนะคะ วางในต้น วางในกระถาง ที่ อยู่กับต้นแม่เขาเลย ก็ก็ดีค่ะ เวลาที่เขางอกมานะคะ เราจะรู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหน ที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า มะพร้าวสับหมด วัสดุปลูกหมดนะคะ ก็เลย เอามาใส่กับต้นเลย แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะรดน้ำ รดน้ำไว้เลยนะคะ รดน้ำ สามารถรดน้ำเช้าเย็นได้ อันนี้ก็วางไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยบีบออกค่ะ เขาจะมีเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ เขาจะมีเมล็ดอยู่ด้านใน ใช้เมล็ดที่อยู่ด้านในค่ะ นำไปเพาะนะคะ นี่วางไว้เลย แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เมล็ดเยอะมาก เพาะไม่ทันค่ะ เพาะไม่ทัน เมล็ดเยอะมากๆเลย นี่ จนแห้ง นี่บีบออกมา เขาก็จะเป็นเมล็ดอยู่ด้านใน ก็นำมาวางเลย แต่ถ้าแบบนี้ในการควบคุมอย่างเช่นพวก หอยทากเขาจะมากินนะคะ อันนี้มันก็จะจะง่าย <laughs> จะง่ายต่อการกินของหอยทาก หรือว่าหนูประมาณนั้นค่ะ แต่ถ้าเรามีภาชนะนะคะ มีภาชนะ แล้วก็ ใส่ภาชนะ ก็จะควบคุมดูแลง่ายกว่านะคะ นี่เมล็ดที่อยู่ด้านใน เมล็ดที่อยู่ด้านใน หลังจากนั้นค่ะ เราก็ทำการรดน้ำ สามารถรดเช้าเย็นได้เลยนะคะ สามารถรดเช้าเย็นได้เลย ถ้าแบบนี้อย่างพวกหนูพวก หอย เขาก็จะเราจะควบคุมยากค่ะ ถ้าถ้าถ้าไว้กับต้นแบบนี้นะคะ เราจะควบคุมยาก จะเป็นพวกหนูพวกหอยเขาจะมา อ่ากินง่ายกว่า แต่ถ้าเรามีวัสดุปลูกที่เป็น อ่า ตะกะตะกร้าเป็นถาดที่เราอ่าเพาะใส่ตะกร้าถาดกระถางพวกนั้นมันจะ ควบคุมดูแลง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็ใส่ไปในต้นแม่เหมือนเดิมเลย เวลางอกมาเราจะได้รู้ว่าเป็นลูกของต้นนี้ อันนี้เชื้อเป็นเชื้อสีม่วงค่ะ ม่วงเลือดม่วงจี๊ด ถ้าเพาะเมล็ดมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานค่ะกว่าจะได้หนึ่งต้นนะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า ยกยอดก็จะได้ไว ได้ไวกว่า แล้วก็จะเหมือนแม่ด้วย ถ้าเป็นการยกยอด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นง่ายๆนะคะ